ผู้สื่อข่าวได้รายงานจากวัดภูตะเภาทองตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอค่ะ ซึ่งในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะ มีนักท่องเที่ยวรวมถึงนักเสี่ยงโชคทยอยเดินทางมากราบขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นางสาวทัพนันสุภาพหรือว่าเล็กค่ะ อายุ 38 ปี ชาวกรุงเทพมหานคร เซลล์ขายรถยนต์ยี่ห้อดังค่ะ พร้อมกับทีมงาน 3 คน ได้เดินทางมาทำบุญที่วัดภูตะเภาทองแห่งนี้ค่ะ เป็นครั้งที่ 2 พร้อมกับเปิดเผยว่าช่วงเดือนธันวาคม 2565 ค่ะ ได้เดินทางมากราบขอพร ซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อกลับไปค่ะ มีลูกค้าสั่งจองซื้อรถยนต์มากกว่า 10 คันต่อเดือน วันนี้นะคะหลังจากเดินทางไปส่งรถยนต์ให้กับลูกค้าในตัวเมืองอุดรธานีจำนวน 2 คัน ก็ถือโอกาสค่ะแวะมาทำบุญและมาขอโชคลาภอีกครั้ง ซึ่งหากสมหวังนะคะ ก็จะเดินทางมาทำบุญ ร่วมสร้างอุโบสถที่วัดแห่งนี้อีกครั้งค่ะ โดยนางสาวทัพนันนะคะได้อธิษฐานจุดธูปมงคล ขอโชคลาภต่อนั่งรูปเหมือน เจ้าปู่มุจรินนาคราช ก็ปรากฏเป็นเลข 3 ตัวอย่างชัดเจนค่ะ แต่ธูปนั้นได้แตกผ่ากลาง เสมือนนะคะกับว่าท่านจะมาบอกเป็นในว่าจะได้โชคใหญ่ตามที่ขอก็เป็นไปได้ ซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ หลังจากนั้นนะคะจึงได้เดินทางไปจุดธูปมงคลขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนก็ปรากฏเป็นตัวเลขให้เห็นอย่างชัดเจนเช่นกันค่ะ
ถ้ามีโชคมีลาภแล้ว โอ้โห ครับวันนี้คุณเล็กมาทำอะไรครับกับทีมงาน
พอดีวันนี้อะค่ะมีส่งรถที่จังหวัดอุดรธานีอะค่ะสองคันก็เลยถือโอกาสมาไหว้กราบสักการะพ่อปู่พญานาคที่นี่อะค่ะ
ครับ
ครั้งที่สองแล้วค่ะพี่
อ้าววันนี้มาแก้บนหรืออะไร
วันนี้พอดีว่าครั้งแรกค่ะขอพรไว้แล้วก็ได้ตามที่ตัวเองมุ่งหวังไว้ก็เลย
เรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องการค้าขายค่ะ
อื
ใช่
ม
ได้หวังตามที่เป้าตั้งไว้ก็เลยสัจจะกับพ่อปู่ว่าถ้าลูกได้มีโอกาสได้มาส่งรถที่จังหวัดนี้จะมากราบไหว้อีกครั้งหนึ่งใช่
อืม รถยี่ห้ออะไรครับ
เป็นรถรุ่นมิตซูบิชิค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พอมาขอท่านแล้ว ลูกค้าตรึมตรงนี้
ใช่ค่ะก็เลยมีโอกาสมาที่จังหวัดอุดรมาส่งรถแล้วก็เลยมาหาพ่อปู่
อ๋อ